Secret แกะ Space Molly V สามกันเริ่ม ก่อนหน้านี้เราไปจุ่ม Space Molly มาแล้วนะคะ นี่ด้านหลังเห็นไหมมันจะมีที่เราไปจุ่มมาแล้วนะคะ แต่เรายังไม่จุใจค่ะ รอบนี้เราก็เลยยกบล็อกมาเลยนะคะ Space Molly เป็นอันแรกที่ทำให้เราเนี่ยเข้าวงการกล่องจุ่มนะคะ เราก็เลยอยากจะเก็บน้องไว้สักคอหนึ่งซึ่งคอที่เราได้เลือกมาก็จะเป็น Space Molly วี สาม นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูน้องกันว่ามันน่ารักขนาดไหน โอ้โห มีการพับด้วย <laughs> มาในร้านมาในร้าน
ร้านนี้
นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งหมดเก้าบล็อกด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะสลับกันสลับกันจุ่ม แล้วดูว่าได้อะไรกัน เดี๋ยวมาลุ้น secret ด้วยนะคะ ว่าจะได้ secret หรือเปล่าเนาะ มีทั้งหมดเก้าบล็อก
ต่างคนต่างหยิบเลย
ต่างคนต่างหยิบอ่ะพร้อมเริ่ม นี่นะคะ ปกติจะกลุ่มจุ่มได้ตัวเกลือตลอดนะคะ เดี๋ยวรอบนี้ลองดูว่าเนี่ยจะจุ่มได้ตัวอะไรบ้าง ตัวแรกเรามาลุ้นนะคะ ว่าเดี๋ยวนี้จะได้อะไรเจอกันแล้ว
หนึ่ง
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามชุบ
ไป
<laughs> ตัวพีชอีกแล้วซ้ำเททิส
โอเค
นี่เหมาะกับสีชมพูเห็นไหมปกติเนี่ยก็จะเจอสีชมพูตลอดเลย โอเค มาแกะกันหนึ่งสองสาม นี่น่ารักมากนี่เททิสค่ะสองตัวแรกน้องพีชกับเททิสต่อไปจุ่มที่สองเริ่ม อันนี้ หนึ่งสองสามชุบอุ้ยล่วงล่วง
แคบ
อะไรอ่ะอ้า Secret เย้
ได้กาฟิล
เฮ้ยเขาได้ secret
เก็บไว้
ขออนุญาตเก็บไปก่อนนะคะเพราะจะเอาไว้ขายนะคะ อ้า
เขาได้กาฟิล
ว่าทำไมการ์ดวิ่งหนีไป
กาฟิลได้ไหม
เอาไปเลยไปเลยชอบนี่ไอ้กระเป๋าหนึ่งสองสาม โอ้ยน่ารักอ่ะโอ้ยน่ารักมาก
กาฟิลคนหายแล้วจริง
น่ารักมากทุกคนนี่อยากได้น้องกาฟิลค่ะจุ่มไม่ได้เราก็ยกบล็อกมาเลยจ้า
เราไปขายไม่ได้ได้ Secret
อุ้ยน่ารักอ่ะเราต้องอยู่กับอ่ะอ่ะเขาได้ secret เขาได้
ของเราแล้วเก็บไปก่อนหมดแล้วก่อน
secret อ่ะหนึ่งสองสาม
ผมมันจะถูกแล้วดิ
โอ้ยแกะหน่อย
โอเค ตัวที่สามคิดว่าได้สีอะไร อยากได้ตัวนี้แกรี่แกรี่ตัวนี้
แบทแมน
ตัวนี้ตัวนี้แกรี่สีขาวขาวดำเอ้ยแดงดำหนึ่งสองสาม
อ่ะ นี่อยู่ที่เขาไหนไง
นี่ สีชมพูอีกแล้วนี่เคยได้แล้วเคยได้แล้วทุกคนตัวนี้เห็นไหม
ได้แล้วได้ตัวซ้ำ แกรี่แบทแมนเขาได้แกรี่แบทแมน
เขาเนี่ยเหมาะกับสีชมพูมากนะคะเพราะว่าปกติชอบได้สีชมพูที่แล้วก็จุ่มสีชมพูมาได้เหมือนกัน
แกรี่แบทแมนแบทตัวมา
นี่ แกะเลยอยากได้เบสแมนน้องแกรี่นะคะ
ตัวซ้ำ
อ่า อันนี้เก็บไว้ เพราะว่า
ตัวซ้ำ
ตัวนี้ตัวซ้ำตัวเดียวกัน เย่ นี่ทุกคนน่ารักมาก นี่อยากได้ตัวนี้ตัวเองได้แล้ว
เอา
ไม่เป็นไรเขาได้ secret ไปแล้ว <laughs> ตอนนี้ชมพูสองตัวแล้วนะคะที่ได้
ยังไม่เหลือสามบล็อกอ่ะ
ตอนนี้ชมพูสองตัวแล้ว แล้วก็ secret หนึ่ง
เก้าแล้วก็ยี่สิบอันเดียวพอ
อ่ะโอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ลองดูซิว่าจะได้อะไร ยังเหลือน้องเทสอยากได้น้องเทสอีกตัวหนึ่ง น้องเทสได้ไหมอยากได้เทสเดี๋ยวอยากเลือก
เราจะไม่เข้าตอนนี้พอ
อยากได้มีเทสเดี๋ยวลองหามีเทสก่อน
นะ
หนึ่งสองสาม
อะไร
อะไรอะ <laughs> กาปิตี้ หนึ่งสองสาม
แจ็คด้วย
นี่
ครับสีเขียว
น่ารั
สายเขียว
ก สายเขียว Good Luck Bear ของคุณแฟนค่ะ เอ สุดท้ายเราก็จะมาลุ้นว่าระหว่างหมีเพชรกับหมี bear สองตัวนี้
มีเพชรเรามีซ้ำแล้ว
สองตัวนี้นะคะ ซึ่งเรามีเพชรอยู่แล้ว
หนึ่งตัว
เรามีอยู่แล้วหนึ่งตัวลุ้นอยากได้หมีเพชรอะแกะ
อืม
ได้ bear แน่เลยอ่ะ เราได้
ไม่มันก็ต้องมีตัวหนึ่งที่มันไม่ได้เพราะเราได้ secret มาแล้ว
ใช่แล้ว secret มาคิดว่าหมีเพชรไม่น่าออก อยากได้เพชร
มาแล้ว
เพชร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 
หนึ่ง สอง สาม ไอ้เทส
เย้
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ได้หมีเพชรเย้ หมีเพชรดีใจ แข่งหมีเพชรกันหนึ่งสองสาม
เอา
เอ้ยน่ารักมากเย้ โอเคเรามาสรุปกันนะคะว่าดีกับเอ็มได้อะไรกันบ้างนะคะเราตัดสินใจแล้วนะคะทุกคนว่าเดี๋ยวเราจะมาแกะ secret กันนะคะ เก็บไว้ดีกว่าอยากเห็นน้องเหมือนกันว่าน้องแบบจะน่ารักขนาดไหนอะคือขอเห็นสักหน่อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้เชยชมแล้วถ้าเกิดว่าเปลี่ยนใจขายใครสนใจก็ทักไว้ก่อนนะคะถ้าสนใจก็อาจจะขายเดี๋ยวค่อยคุยราคากันเนาะแต่อันนี้ขอขอแกะดูน้องก่อนนะคะอยากเห็นหน้านี่เดี๋ยวแกะปืนก่อนให้ทุกคนเห็นปืนก่อนสีแบบละมุนมากทุกคนดูดิ นี่ ทีนี้มาแกะดูตัวน้องกันนะคะว่าน้องจะหน้าตาเป็นยังไง ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็ได้ secret แล้วนะคะจากที่จุ่มตัวต่างมาตลอดรอบนี้จุ่มได้ secret เย้ หนึ่งสองสาม โอ้
เปิดมาโค้ง
ยโอ้สวยมากนี่
เปิดมาโค้ง
โอ้สวยอันนี้มันจะไล่สีเลยทุกคนดูดีนะคะน้องไล่สี
ไม่สวย ชื่อน้องชื่ออะไรนะ
น้องชื่อน้องชื่อหลุยเดอะกัสแมน
โอ้
อุ้ยน่ารักมากทุกคนดูดิข้างในมันเหมือนแบบเป็นตัวสามเหลี่ยมอยู่ในท้องของน้องนะคะ
มีป้ายโค้งกระดู
นี่อุ้ยดูตาดิอุ้ยตามันมีหลายสี
น่ารักมาก
เอ้ยน่ารักนี่ทุกคนข้างหลังเป็นแบบนี้ เฮ้ยดีมาก
ก็
เนาะน่าเก็บเนาะนี่ไงข้างหลังมันเป็นไอเนี่ยตัวนี้ เป็นแบบสามเหลี่ยมแล้วก็อยู่ข้างในทุกคน
โอ้ แล้วก็อย่างเงี้ย
เอาปืนมาประกอบน้องฟินมากเวลาได้ secret ได้ secret มาสองตัวแล้วนะว่าไป
ให้ดู
ตัวเองจุ่มได้ secret จุ่ม นี่เรียบร้อย secret แตก เย่ เดี๋ยวต่อไปเรามาแกะอีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้จุ่มมาก่อนหน้านี้นะได้มาแล้วแล้วก็ในบล็อกนี้มันไม่มีน้องคนนี้นะคะ
เราได้ secret มาแล้ว
เพราะฉะนั้นเราได้ secret มาตัวนี้ก็เลยไม่ได้เดี๋ยวเราจะมาแกะตัวนี้ด้วยก่อนหน้านี้ได้เช็คการ์ดไปแล้วแต่นี้ยังไม่ได้แกะตัวน้องนะคะเพราะว่า
แกะตั้งแต่นี้เลย
คิดว่ายกบล็อกอ่ะมันจะต้องได้อันนี้แน่ๆเลยนะคะแต่ว่าสุดท้ายมันไม่ได้แต่ได้หมีเทสมาดีใจมาก
แต่บางคนเขาว่ามันเป็น
อะไรอ่ะ
บางทีเขาบอกว่าน้องคิดจะหายไป
อ๋อเหรออ๋อบางคลิปบางคลิปหายอันนี้ไม่หายคือเราได้ทุกตัวเลยที่เราอยากจะได้นะคะนี่เดี๋ยวเรามาแกะน้องคนนี้กัน Tender Heart Bear โอเค มาเดี๋ยวเราจะไปรวมกับน้องๆงูใหญ่หนึ่งสองสาม นี่โอ้ยน้องคนนี้ก็น่ารักทุกคน
แกงแค่แบร์ แกงแค่แบร์
แก๊ง Care Bear ตาน้องก็จะเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักน่ารักเลยน่ารักจริงๆทุกคนนี่
ไปสรุปกันก่อน
อ่ะเดี๋ยวไปสรุปค่ะว่าทั้งหมดเราได้หมดกี่ตัวไปดูกันค่ะ
ไปบ้านไม่ใช่การไม่ใช่ผัก
Secret แตกจ้ะ
ดีเลยครับ นี่ก็โค้ดพอดีเลย